วันที่ เก้าสิบสาม พวกเราก็เดินทางมาถึงบอสตัวสุดท้ายกันแล้ว และเรามาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่า และกี่รอบผมถึงจะชนะกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า ชนทีเดียวเลือดไหลเลยนะ กูแล้วกูหลบไงเนี่ย โหล ตรงนี้หลบยังไงอู้ตาย
แล้วกูจะรอดยังไง
พยายามเข้ากูลืมเอาคาถาวาร์ปออกมา ยูชูจัดเดทโอ้โห คุณก็แค่ตายสาเหตุไม่มี ชอบอ่ะบอสเทียนี่ ตายอีกเลย โอ้ โอ้ สู้เขาโอ๊กสู้เขาเอ้ยเลยเลยดึง
เพลงมันมันขึ้นมาแล้ว
กูไม่ได้ปรับเพลง
ถือกระทาวาร์ปไว้ให้ดีหนุ่ม
อุ้ยจะตายจะตายกลับกลับบ้านหิวเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้ที่กลับบ้านหิวกลับเร็ว
บางทีก็แรงไปนะ
เรียกลูกน้องวะเรียกลูกน้อง อู้อู้
หืม น้องเยอะนะเราอ่ะ
ลูกน้องไหมครับอุ้ยขาดดี อย่าเพิ่งให้ลูกน้องตายนะ เอาโอ้สู้เขาสู้เขา โอ้ โอ้กูจะหลบยังไงโอ้กูกลับได้ไหม
กลับดิ กลับเลย
โอ้มึงหลบดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เลขยังไม่ลดเลย
เนี่ยคือกูอ่ะต้องต้องยิงมันแล้วกูก็ต้องหลบไปด้วยอ่ะตากูก็ต้องมองเกินไปเพราะ มองตัวเอง
แต่ว่ามันดี
หลบเก่งวะเชื่อกูเดอะแบก
กูกลับนะ
อู้มาถึงกูโดนที่อะไรเนี่ยกลับต่อเลย
ไม่เป็นไร กูหลบได้อยู่
มาถึงกูโดนอีกเลย แล้วกูกลับ เออทำไมมึงเลือดยังไม่ลดวะ
ก็หลบได้
โกง
หลบได้อยู่
โกงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เล่นโปร
เฮ้ย เพื่อนกูเปิด God Mode ไอ้เหี้ยมันหลบได้รัวๆเลย
อ้าวโอเค อู้
เปิดไฟก็กลับ
โอ้ย
รอบนี้มันต้องเรียกพาลาดินมา กูชอบเสียงหัวเราะคารามิตี้วะ
เฮ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหเฟดมูนนี่กูไม่ชอบเลย
เนี่ยมันเรียกคนมาป้องกัน
กูล่อพระจันทร์ไว้ให้อยู่กูล่อพระจันทร์ไว้ให้อยู่
กูยิงมันอยู่ยิงมันยับยับเลยตอนเนี้ยแล้วกูเลือดกูก็หายยับยับเลย มึงหายไปไหนอะเพื่อน เพื่อนเอื้อ เอาไปก่อนกูก็ตาย ดีที่มีดอทช่วย เฮ้ยมันเราหลบเราอยู่ในเฟสหลบเหรอ โหแล้วพระจันทร์โคตรเยอะไอ้เหี้ย โอ้กูตาย โดนไฟเผาตาย ดอก สู้เขาเพื่อนสู้เขา สู้เขาเพื่อน
<laughs> อย่ากดดัน
สู้เขา นี่ไงแล้วก็เสร็จหลบก็ชนะแล้ว แค่หลบ หรือเปล่าหรือมันคุย
เมื่อกี้ช็อตก๊อตมาก
ผมดีใจมากเลยสู้สนุกสุดๆเลยล่ะ แต่ว่ามันมีบอสอีกตัวที่เป็น Secret Boss นะครับ มันยังไม่จบหรอกนะ วันต่อมาผมก็ได้มา test summon ชิ้นใหม่ครับ
เอาจ้ะ
วันที่ เก้าสิบห้า ผมได้ลงมาฟาร์มในถ้ำเพื่อจะมี monster บางตัวมันเกิด ซึ่งโอกาสเกิดคือ หนึ่งในแสน แต่มันก็ไม่เกิดอะโดย monster ตัวนี้มันจะ drop ของ summon ชิ้นหนึ่งที่จะทำให้เรา craft ของ summon ที่โหดที่สุดในเกมได้ และเป็น item ที่แรงที่สุดในเกม
ใช้คาถาวาร์ปยัง
เอาล่ะ มันคือบอสตัวสุดท้ายที่เราต้องสู้กันในวันนี้ โดยวิธี spawn ของมันก็คือ ต้องลงไปที่ทะเลกดครับ โดยต้องใช้คาถา warp warp ไปตรงไหนก็ได้ โดยแค่ให้ติดสถานะของคาถา warp เท่านั้น มันก็จะเกิดออกมาแล้วครับ
ที่ไวมาก
แล้วมึงดู damage นะ
มาแล้ววะ ฟ้ามืดแล้วเนี่ย
โหเปิดอะดรีนาลีนไม่ทัน เมจกูหมื่นหนึ่ง
วิธีการสู้ของผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ตีบอสแล้ววาร์ปกลับทำวนอยู่แบบนี้แหละ
ปาไปห้าหมื่นเลยเหรอ
จะยิงยังไงให้โดนมันฮะผมมีคำถามฮะ ถึกมาก
ไม่เป็นไร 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 ฉันยังไหว หืม
อืม เอากลับมาจังหวะนี้ เอากดผิด แล้วกูจะรู้พัด pattern มันได้ยังไงวะ
ไม่รู้ มันเร็ว
ยิงไม่โดนทำหาอะไรไม่ได้
โอ้
นะ ตราบใดที่ เนิร์ดไม่ตายกูก็โอเค
เกือบตาย เลือดเหลือหก โชคดีมาก
เดี๋ยวไปช่วยมึงนะ กูต้องไปเอาของคืนก่อน มาตอนนี้แหละ ต้องการธนูคืน
โอ้ย
ทำอะไรไม่ได้หรอ
เอ้ย แรงไปเปล่าน้องชาย เนิร์ดเกือบตายวะ
ไม่ตาย ไม่บอกแอบมาไล่ มึงตายแน่
อ่ะหนูวาร์ปกลับ
นะ
ไปฮิว อ่า
สายฟ้าเป็นหนึ่งใส่กูเหี้ย เป็น อยากเล่นสายนกเลยเจอนี่
เฮล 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 อ้า โห โห
ไม่ไหวก็ warp ไปที่อื่น
ไม่ไหวอยู่ ไหวกับเหี้ย เนื้อตาย
พอเนื้อตายเนี่ยก็แย่ละ เราค้างอยู่นานมาก ผมก็เลยตัดสินใจออกไปยืนนิ่งๆให้ summon ผมตีเลย มาวัดดูว่าใครจะตายก่อนกัน
มาดิ มาดิ มาดิมา สองหมื่น
อ่าตายแล้ว
โอ้ได้ของ
ที่โกงที่สุดในโหมดเลนแล้วก็เขาเปลี่ยนเอามา drop อยู่ในเดนรอนแทน
ในที่สุดพวกผมก็ทำสำเร็จแล้ว โดยใช้เวลาไปแค่ เก้าสิบหก วันเท่านั้น
โกงอ่ะ
และผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ผมขอปิดท้ายคลิปด้วยการสู้กับ Cosmic Worm นะครับ
เอาไอ้นั่นมาแล้วเหรอ
Let's go dude แต่ damage เราแรงมากเลย เฮ้ย แป๊บเดียวหกสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ
โอ้ damage กูขึ้นแสนรัวๆเลยแสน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  พักเลย ตายแล้ว ทำไมมันเล็งกูอย่างเดียวเลยวะ ฮะ ว่ากูหนีแล้วนะ หยุดตามกูได้ไหม หยุดตามกูได้ <laughs> ยิงหน้าวันที่ละห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น
ทำ damage เยอะเกินว่ะ
ได้แล้ว
damage กูสามหมื่นตลอด โห new record นะครับผม